สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับพี่ Kuthai เช่นเดิมนะวันนี้ได้อยู่กันในเกม Mafia Fan Make นะครับผมก็จะเป็นพวก เหล่าแฟนๆนี่แหละสร้างขึ้นมานะครับผมก็อิงจากตัวเกมหลักของเกมมาเฟียเลยนะครับผมแต่ว่าตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันของ fan make นะแล้วก็จะเป็นเวอร์ชันของมือถืออย่างแท้จริงเลยนะครับผมคือแบบเขาดึง cutscene ออกมาคล้ายๆกับดึง cutscene ของเวอร์ชัน PS2 ออกมาเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าโคตรเฟี้ยวแล้วว่ากราฟิกออกมาเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะทุกคนเห็นไหม อันนี้เป็นกราฟิกของมือถือนะ อันนี้คือพี่เล่นอยู่นะทุกคนเป็นเกม fan-made ที่เขาทำออกมาค่อนข้างดีเลย ดีเลยแหละ เป็นเกม open world แบบสไตล์แบบมาเฟีย แต่ว่าพี่บอกก่อนนะว่าตัวเกมมันยังสร้างไม่เสร็จนะทุกคนมันยังเป็นอยู่ในช่วงของ beta นะ ก็แบบว่า ให้เราโหลดไปทดสอบลองเล่นกันก่อน เพราะว่าตัวเมืองแต่ว่าตัวเมืองสามารถออกไปแบบว่าโลดแล่นได้นะ แบบ ไปขโมยรถอะแล้วพี่จะออกให้ดู ออกทางไหนวะ หลังร้านใช่ไหม โอเค ส่วนพวก ตัวรถแล้วก็พวก NPC แบบชาวเมืองอะที่แบบเดินตามเมืองอะไรพวกนี้เขายัง ทำออกมาได้ เขาเรียกว่าเดียยังไม่ได้ทำออกมายังไม่ได้ทำออกมานะผมมันยังเป็นแบบเมืองร้างๆนะ แต่ว่า บอกก่อนว่าเมืองในเกมเนี่ยโคตรใหญ่ เขาทำออกมาได้โคตร perfect นะครับผมคือแบบว่าทำออกมาแบบว่าเหมือนเสร็จแล้วอะแค่ใส่แบบชาวบ้านชาวเมืองแบบเข้ามาในเมืองเงี้ยมันก็จะเสร็จแล้วอะแต่ว่านี้คือเขายังไม่ได้ใส่ออกมาเนาะแต่ว่าสามารถขับ รถเนี่ย โลดแล่นในเมืองได้แบบว่าอิสระมากๆเลยนะครับผม มันบังคับยากอะเนี่ย โอเค ปุ่มวิ่งจะอยู่ฝั่ง ซ้ายมันเลยดูบังคับยากว่ามี loading ด้วย โอเคแล้วก็จะมีแบบ เอา โอ้โหทำไม ฝั่งตอนนั้นมันสีน้ำเงินแบบน่ากลัวมากเลย <laughs> มันจะมีผีกระสือบินมาปะเนี่ย โอเค เนี่ยเห็นไหมคือเราจะไปทิศทางไหนก็ได้นะทุกคนคือแบบว่าตัวเมืองเขาเปิดได้แบบว่าเต็มรูปแบบแล้วอะ ไม่มีทางคำเอ้ยไม่มีทางที่แบบว่าขับจะตก map นะครับผม ไม่สามารถขับตก map ได้คือแบบว่าทำออกมาเสร็จสมบูรณ์หมดแล้วอะแค่เขา ยังไม่ได้ใส่พวก รถ วิ่งตามเมืองแล้วก็ NPC เดินตามท้องถนนอะไรพวกนี้เขายังไม่ได้ใส่มาเนาะก็ต้องรออัปเดตกันต่อไปนะครับผม ปึ๊บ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  โอ้โห เดี๋ยวพี่จะลองขับไปดูแล้วกันนะครับผมในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะมาโชว์ ตัวเกมไปเฉยนะว่าเขาทำออกมาเป็นเวอร์ชัน fan-made บนมือถือเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับผม
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.